สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาพิมพ์ดีนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์นะคะ เชิญค่ะ
วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีการจัดการศึกษา จัดการเรียนการสอนจำนวน สาม หลักสูตร หนึ่ง ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ผู้เรียนจำนวน สองร้อยหกสิบ คน สอง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ผู้เรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน สาม หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น บุคลากรในสถานศึกษา มาทำความรู้จักคณะทำงานของสถานศึกษากันนะคะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอภิชาติกุลธานี เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ประสานงานหลักของโครงการ นายอักษรเพชรวิจิตรเรืองชัย เจ้าหน้าที่การเงิน นางอารีรัตน์ประสงค์จีน นางสาววิภาพิมพ์ดี เจ้าหน้าที่ประจำโครงการ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์เริ่มเข้าโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ รุ่นที่หนึ่ง ปี สองห้าหกสาม โดยมีจำนวนนักศึกษาทุน เก้า คน แบ่งเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สี่ คน เทคนิคการผลิต ห้า คน ปัจจุบันได้สำเร็จการศึกษา จากการติดตามผู้เรียนหลังสำเร็จการศึกษา มีงานทำจำนวน หก คน ประกอบอาชีพส่วนตัว สอง คน และกำลังศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี หนึ่ง คน รุ่นที่สอง ปี สองห้าหกสี่ มีนักศึกษาทุนจำนวน สิบห้า คน แบ่งเป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล หก คน เทคนิคการผลิต ห้า คน อาหารและโภชนาการ สี่ คน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวส สอง รุ่นที่สาม ปี สองห้าหกห้า มีนักศึกษาทุนจำนวน ยี่สิบ คน แบ่งเป็นเทคนิคการผลิตจำนวน สิบเอ็ด คน อาหารและโภชนาการจำนวน เก้า คน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวส หนึ่ง ความสำเร็จของโครงการที่ผ่านมา วิทยาลัยมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวม นักศึกษาส่วนใหญ่จบจากโรงเรียนศึกษาพิเศษ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำเฉพาะทางความพิการ แต่หลังได้มาเรียนที่วิทยาลัยได้เห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นเป็นระยะ มีการพัฒนาให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทำกิจวัตรประจำวันเข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถวยามเช้า ตรงต่อเวลาเข้าเรียนกับคนปกติได้ มีความใฝ่ที่จะเรียนรู้ มีความสนใจที่จะเรียนปฏิบัติในสาขาวิชาที่ตนเองศึกษาอยู่ และยังสามารถคิดวางแผนในอนาคตของตัวเอง หลังจากจบการศึกษาจะทำงานอะไร ซึ่งเป็นสิ่งที่วิทยาลัยต้องการ และอีกอย่างคือได้พัฒนาเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ทำให้นักศึกษาทั้งปกติและผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ได้รับการพัฒนาส่งเสริมให้เกิดความมั่นใจที่เข้ากับสังคมปกติได้มากยิ่งขึ้น หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคการผลิตจำนวน สิบ คน ซึ่งทางสาขาวิชามีความพร้อมด้านบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถด้านเทคโนโลยี ผลิตชิ้นส่วนสมัยใหม่สำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ในรายวิชาต่างๆ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการจำนวน สิบ คน ซึ่งทางสาขาวิชามีความพร้อมทางด้านบุคลากร ที่ทำการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีการจัดตั้งศูนย์บริการสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาพิการ ยู เอส Center ซึ่งมีหน้าที่ในการบริการสนับสนุนทางการศึกษา ที่ช่วยเหลือให้ผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ที่สามารถเข้าถึงกระบวนการเรียนการสอนของวิทยาลัย ได้อย่างเท่าเทียมกับนักศึกษาปกติ การดำเนินงานตามโครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ของวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีโครงสร้างดังนี้ หนึ่ง การแนะแนวและประชาสัมพันธ์ทุนการศึกษา มีการสร้างความรู้ความเข้าใจเชิงรุกเกี่ยวกับการศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา มีผู้สนใจที่จะเข้าเรียนและเข้าศึกษาต่อปี สองห้าหกหก จำนวน สามสิบเอ็ด คน สอง การค้นหาและคัดเลือกผู้รับทุน วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์แต่งตั้งคณะทำงาน คัดกรองเอกสาร หลักฐาน และคุณสมบัติผู้ขอรับทุนการศึกษาตามเกณฑ์ที่กำหนด สาม การพัฒนาระบบดูแลความเป็นอยู่และสวัสดิภาพของผู้รับทุน มีการแต่งตั้งครูที่ปรึกษาประจำกลุ่มผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมประชุมทุกวันพุธ พูดคุยซักถามปัญหาการเรียนหรือการใช้ชีวิต เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างนักศึกษาทุน และผู้ให้คำปรึกษา มีการติดตามกำกับดูแลระหว่างอาศัยอยู่หอพักในสถานศึกษาและภายนอก จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียน การส่งเสริมทักษะการใช้จ่าย และการมีวินัยในการออม สี่ การพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ ห้า การส่งเสริมโอกาสและการมีงานทำของผู้เรียนที่จะจบการศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ มีการจัดการบริหารการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน จัดทำความร่วมมือกับสถานประกอบการบริษัทต่างๆ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ได้มีการวางแผน การส่งต่อการมีงานทำ การจัดทำความร่วมมือกับสถานประกอบการ ทั้งในจังหวัดสุรินทร์และต่างจังหวัด และเข้าร่วมประชุมสร้างความร่วมมือ การเชื่อมโอกาสงาน ระหว่างองค์กรนายจ้างและคนพิการ บัณฑิตพิการทำงานที่ไหนดี ครั้งที่หนึ่ง จัดโดยมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์มีความพร้อมทางด้านสถานที่ อุปกรณ์ บุคลากร ในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ เราหวังจะได้รับการพิจารณาทุนในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ